เนี่ยนี่ผมอยู่ที่จตุจักรพลาซ่านะครับนัดเพื่อนไว้ว่าจะพามาดูสัตว์เลี้ยงพอดีแกซื้อเป็นของขวัญให้แฟนแกครับครบรอบ ยังไม่มาอีกตอนนี้นานมากเลยเนี่ย อ้าวสวัสดีครับผมโอ้
สวัสดีครับพี่ออสโอ้โหร้อนมากเลยเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
นานมาก วันนี้ก็จะพามาดูครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบ น่ารักมากเผื่อสาวๆเห็นเนี่ยโอ้โหชอบมากเลย
วันนี้เรามาที่ไหนครับพี่ออสวันนี้จะมา
จากพลาซ่าครับ
เป็น
เป็นโซนสัตว์เลี้ยงที่มีสัตว์เลี้ยงที่สุดในประเทศไทยครับ
อ๋อ
ก็วันนี้ก็จะมาดูตัวชินชิล่านะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่แบบน่ารักมากขนนุ่มมากเนี่ย ตอนนี้ ตัวที่แพงสุดอะถึงในประเทศไทย 100,000 บาทเลยนะครับตอนนี้
ต่อตัวนะพี่โอ้โหแพงมากเลย
ตัวละ 100,000 บาทตัวที่แพงที่สุดนะครับ
เหรอ
แต่ตัวเริ่มต้นก็อาจจะไม่ถึงก็จะพามาดูว่ามีกี่แบบบ้างนะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับร้าน
ถ้าเกิด
KB Rabbit Land นะครับ ครับผมพี่บาสก็อยากสอบถามพี่บาสว่าประวัติของตัวชินชิล่าเนี่ย มันที่มาที่ไปมาจากไหนถึงมาเข้าไทยได้อย่างเงี้ยครับ
จริงๆ ถ้าย้อนไปแบบ10 กว่าปีที่แล้วครับ
ครับผม
มันเข้ามาเป็นสัตว์แปลก
อืม
มาเป็นแบบเฮ้ยตัวอะไรเป็นสัตว์แปลกมากกว่ามาทางกลุ่มคนเล่นสัตว์แปลก
สัตว์แปลกนะครับ
ใช่มันเป็นตัวชินชิล่าที่เข้ามาแบบมาในไทยครั้งแรกๆนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วต่อมาก็เริ่มมาเป็นแบบเป็นสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงอ๋อ
มีคนเอาเข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงเราถึงเริ่มรู้จัก
อ๋อนี่ตอนมาครั้งแรกนี่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่ในช่วงนั้นน่ะ
โอ้ ก็หลายหมื่นอยู่นะ
แต่ต่อตัว
ต่อตัวครับแต่
อ๋อ
รูปร่างหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้
เป็นแบบไหนครับในช่วงนั้น
มันจะตัวเล็กหน่อย ขนก็จะไม่แน่นเท่า
อ๋อ
มันจะไม่ ขนาดตัวจะไม่ใหญ่เท่านี้ขนจะไม่สวยแบบนี้
อื ม งี้ตัวไหนครับ ที่เด็ดที่สุดในร้าน สีไหนเจ๋งที่สุดณตอนนี้เลยราคามันเท่าไหร่ครับผมอันดับหนึ่งของร้านเลยตอนเนี้ย
สีที่นำเข้ามาแล้วแพงที่สุดนะครับ เป็นสี Blue Diamond
อ๋อ Blue Diamond นะครับ
ตัวนี้
คือตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คู่นี้เลย Blue Diamond
อืม
แต่อยากให้คิดว่ามันไม่ใช่แพงที่สี
อืม ครับ
คือใช่สีมีผลครับ Blue Diamond จะค่อนข้างราคาสูงกว่าชาวบ้านเขา
ครับ
อือหือ
แต่ด้วยเกรดประกวดด้วย ราคามันก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ที่ผมได้มามันถึงไทยมันประมาณแสนเลย
แสนเลยอ๋อ
มัน เดี๋ยวมาดูความแตกต่างของคุณภาพมัน
ครับผม
ที่เขาว่า เกรดโชว์เกรดเลี้ยงเล่นเนี่ยมันจะต่างกันยังไง
จุดไหนบ้างประกวด
อือฮึอือฮึ
ครับผม จะต่างกันยังไงครับผม
เห็นสีขาวไหมครับสีขาวความหนาแน่นของขนจะน้อยกว่า
อ๋อ
เราจะเห็น
ลอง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 
มีใช่เห็นมีช่อง ของความหนาแน่นของขน
นะครับ
แต่อย่างตัวเนี้ย
โอ้แน่นเลย
แน่นเลยเราจะเห็นเลยว่ามันแน่น
มันจะละเอียดกว่า
อ๋อ
ใช่ถ้าจับไปจะรู้สึกได้ถึงความหนาแน่นเลยเวลาเราเอามือสัมผัสเข้าไป
อืมครับ
เราจะรู้ได้เลย
อืม
อันเนี้ยคือหลักๆเลยของราคาของคุณภาพของมันที่เราจะมาเป็นตัวตั้งตัววัดกัน
จุดแรก อ่า แล้วจุดสองครับ
ของผมถ้าผมจะดูลึกไปกว่านั้นคือผมจะดูโครงสร้าง
โครงสร้าง
ผมจะชอบสัตว์ที่ ผมชอบชินชิล่าที่มันกลม
กลมอ๋อ
กลมเหมือนลูกบอล ชินชิล่าจะกลมเหมือนลูกบอลได้คือไหล่เขาต้องกว้าง มันเลยดูกลม
อืม
ชินที่ตัวไหล่แคบกว่าครับมันจะทรงมันจะดู
เรียวอ่ะ
เรียวๆกว่า
โอเค
อันนี้ผมก็ใช้เป็นตัววัดเหมือนกันถ้ากรณีขนเขา ใกล้เคียงกันมากสมมุติถ้าเราจะเลือกเก็บสักตัวหนึ่งไว้ประกวดหรือไว้ทำต่อเราก็จะเลือกโครงสร้างที่กลมกว่า
ครับ ที่กลม อืม
อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว
ครับผม แล้วต่อมาครับพี่สีไหนครับ
ที่ยังที่แพงรองลงมาก็เป็นโกบาครับแต่เขายังไม่ค่อยสวย
โกบา อ๋อ
มันแพงเพราะว่ามันเป็นยีนใหม่ มันเป็นยีนที่เพิ่งค้นพบได้ไม่นานนี้
แล้วสี standard คือสีไหนครับพี่ที่เป็นสีทั่วไปเลย
สี standard ของชินชิล่าคือสีนี้
สีเทานะครับ
จะเป็นเทาๆครับเป็นเทาๆอย่างนี้
อืม
ท้องขาว
อย่างนี้เริ่มต้นเท่าไหร่พี่ตัวหนึ่ง
ไม่ออกใช่ไหมพี่ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออกครับไม่ออกนี่คือสี basic ของเขาเลย
เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
จริงๆชินชิล่าจะสตาร์ทราคาสตาร์ทอยู่ในไทยครับจะอยู่ประมาณหลัก 8-9 พัน เริ่มที่ 8-9 พันบาท
8-9,000 บาท
ใช่
นี่จับอุ้มเล่นได้ไหมพี่
จับได้ครับอุ้มได้จับได้ทุกตัวเลยวิธีจับที่ถูกต้องครับเราจะจับที่โคนหาง
จับที่โคนหางไม่ขาดนะพี่นะ
ไม่ครับ โคนหางของชินชิล่าเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดจับโคนนะครับไม่อย่าจับปลาย
ต้องจับโคนหาง จับโคนครับผม
ใช่แล้วเราก็ช้อนไปที่ตัว
อ๋อ
แล้วก็แบมือได้เลยถ้าเป็นเมื่อก่อนอะโดดแล้วแต่เดี๋ยวนี้สบายมากมันนิ่ง
มา อ๋อ
จับอย่างนี้เลยแค่โฮไว้แค่ประคองไว้
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเกาะเอง
ใช่เขาจะทรงตัวเองอะไรของเขาเองได้แต่จะแตกต่างจากกระต่ายที่เขากลัวความสูงเวลาเราจับเราต้องจับให้แน่นๆนะเขาจะได้ไม่ดิ้นชินชิล่าเป็นสัตว์ที่ทนมากครับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ตามเทือกเขา
เทือกเขาอ๋อ
ตามธรรมชาติเขาก็อยู่ในถิ่นทุรกันดาร
ครับผม
น้ำก็กินน้อยของอาหารอะไรก็จะหายาก
เลี้ยงง่าย
จริงๆเป็นสัตว์เลี้ยงง่ายแต่แค่ว่า มันไม่ถูกจริตกับอากาศบ้านเราเพราะบ้านเรามันร้อนมาก
อือฮึ
อืม
แต่เขาเป็นสัตว์ที่ขนแน่นที่สุดในโลก
ครับอืม
หนึ่งรูขุมขนครับต้องมีเป็นแบบสิบเป็นร้อยเส้นนะ
ต่อหนึ่งรู
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทนร้อนกับอากาศบ้านเรา
โอ้โห อืม
เราจำเป็นไหมต้องเปิดแอร์ให้มันตลอดเหมือนอย่างหมาไซบีเรียนอย่างเงี้ยพี่
การเปิดแอร์ให้ชินชิล่าตลอดมันเป็นการป้องกันความเสี่ยงครับ ถูกไหมเราไม่อยากเสี่ยงกับอากาศที่มันแปรปรวนข้างนอกอ่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเงี้ย
อืม
รักษาอุณหภูมิมัน
ใช่นิ่งกว่าพออากาศที่นิ่งเนี่ยครับมันแน่นอนมันโอกาสที่มันจะเป็นอะไรยากมาก
นี้กี่องศาครับในถ้าเปิดแอร์ประมาณ
จริงๆอย่างที่ผมใช้เลยนะในตู้อุณหภูมิประมาณ28เองครับ
28 องศาอ๋อก็ไม่หนาวมากใช่ไม่หนาวมาก
ไม่ได้เย็นมากครับใช่แต่ถามว่ายิ่งเย็นอ่ะยิ่งดี แต่จากที่ลอง test ลองเลี้ยงดูอ่ะ
ครับ
27 28นี่สบายๆเลยเลี้ยงได้
สบายเลี้ยงได้
ชินชิล่าเป็นสัตว์ที่ไม่ต้องอาบน้ำครับ
อ่าครับ
แต่เขาจะอาบทรายคลุกทราย
คลุกทราย
ใช่ก็คือเขาว่ามันเป็นดินภูเขาไฟอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อ
เป็นดินที่เป็นทรายที่ละเอียดมาก
เพื่อทำให้ขนนุ่มหรือว่าไงพี่
ไอ้ตัวพวกนี้มันจะไปช่วยดูดซับความชื้น
ความชื้นอ่า
ที่ขนเขาทำให้เขา
อ่า
ขนเขาเนียนละเอียด
พวกไขมันอ่าอ่าครับผม
ขนแห้ง ไม่ทำให้แบบเป็นจับเป็นก้อนหรือว่าก็จะเกิดเชื้อราถ้ามันชื้น
อ๋อ
เพราะขนมันแน่นมากครับมันก็เลยต้องใช้พวกนี้ช่วย
อืม
อืม อันนี้อาทิตย์หนึ่งอาบกี่ครั้งครับพี่
คือถ้าเราเลี้ยงสภาพแวดล้อมที่ดีครับไม่ชื้นจนเกินไปอ่ะ
อืม
อย่างถ้าของที่นี่เลยอ่ะ2 อาทิตย์อาบครั้งหนึ่งนะ
งั้นก็ขอบคุณพี่บาสนะครับสำหรับวันนี้กับ
ครับผม
ขอบคุณมากคร
ความรู้ต่างๆกับตัวชิ
ครับผม
ับ
นชิล่าด้วยไงขอพี่ฝากร้านหน่อยครับ
ร้านอยู่จตุจักรพลาซ่าครับโซนดีซอย11
ครับ
ถ้าสนใจอยากจะเลี้ยงก็เข้ามาคุยกันได้
โอเค
เบอร์โทรก็ 086 562 5312
โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่บาสครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ